ยายยังไม่พร้อมจะไปเด้อ อยากไปไหนก็ได้กับคนรักของเราอ่ะ เที่ยวไหนก็ได้ อยากไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้ ขอเวลาอยู่ด้วยกันสักหน่อยอะไรเงี้ย อยากไปเที่ยวไหนก็ได้ อยากไปไหนอ่ะ อยากไปเที่ยวอะไรเงี้ย อยากมีความสุข บั้นปลายคนแก่เนาะ อยากมีความสุข อยากมีคนดูแล อยากมีคนถามกินข้าวหรือยัง อยากมีถามว่าวันนี้เหนื่อยไหม อยากมีคนถามว่า เธอไม่สบายหรือเปล่า กินยาไหม <coughs> ไปเที่ยวกันไหม เหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง ถามมากๆ เพราะอยู่ด้วยกันก็ถามหาแม่งเลย <chuckles> รีบไปเข้าเฝ้าท่านพระยมพบาลเหรอ ยายก็ทุกคืน ยายไปเฝ้าพระอินทร์ทุกคืนแหละ ตอนกลางคืนน่ะ ยายก็ไปเฝ้าท่าน เฝ้าพระอินทร์น่ะ ตอนกลางคืนน่ะ เผื่อท่านจะให้เลขมาบ้างอะไรบ้าง เผื่อถูกงวดนี้เนาะ จะได้ไปเที่ยวกับที่ลงที่รัก พาลูกพาเต้าไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดี โอ้ยเจ็บแขนข้างนี้เดี๋ยวก่อนดู มันเขียวหรือเปล่าเนี่ย กระโดดลงมา ทั้งเข่า ทั้งแข้งอย่างเงี้ย เฮ้ย กระโดดลงมาแบบนี้ อันนี้สมมติขายายแข้งยายนั่นเนี่ยนะ ปึ๊ก ทั้งแขนปึ๊กไปอย่างเงี้ย ไปเฝ้าท่านพระอินทร์เหรอ บอยนี่พูดจริงหรือเปล่าว่าเป็นเกย์เนี่ย โอ้ปวดไปหมดเลย กูเห็นทุกทีเลย แฟนฉันนี่ เวลาคุยถึงเรื่องความรักกัน เวลาปรึกษาอะไรถึงเรื่องความรักจะกระโดดมาทุกทีแหละ เป็นอะไรมากไหม เหมือนคนขาดความรักเนาะ ขาดความอบอุ่น มันแสดงตัวตนสักนิดนึงอะไรเงี้ย ไปเที่ยวไกลแสนไกล เป็นคนคิดเยอะ โอ้ย หน้าผากหรือสนามจานบินเนี่ย คนคิดเยอะ แต่ก็ห้ามไม่ได้เนาะ จะให้มันคิดไม่คิดเนี่ยเนาะ ยายเมื่อก่อนก็เป็นคนคิดเยอะนะ คิดมากอะไรเล็กๆน้อยๆก็คิด เดี๋ยวนี้ปล่อยๆบ้างแล้ว เมื่อก่อนเดินอยู่ในบ้าน คนเดินอยู่ในบ้าน ผมหล่นเส้นหนึ่งอะ เหมือนโรคจิตอะ เป็นแม่บ้านที่แบบว่าเราไม่รู้จะทำอะไรไง วันๆก็เช็ดขอบหน้าต่างทำความสะอาดอะ พอมีผมหล่นเสี้ยนนึงอะไรนึงอย่างนี้น่ะน้องสาวมาอยู่ด้วยเอาผ้ายายไปซักเขาหวังดีเนาะเอาผ้าครอบครัวยายไปซักให้ยายกลับมาเจอยายก็เก็บผ้าออกจากราวมันดมมันเหม็นยายต้องทำใหม่หมดเลยนะผมหล่นเส้นนึงนี้ก็ไม่ได้โดนบ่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 นเมื่อก่อนเป็นคนโอ้ย คนสะอาดอ่ะคุณสะอาดเลยแหละ แต่เดี๋ยวนี้ก็เลยเริ่มปล่อยเริ่มปล่อยวางเหมือนเราเครียดเกินไปอ่ะ เหมือนซื้อรถมันตอนแรกๆอะไรถูกนิดถูกหน่อยก็ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้โอ้ยจะขับไปเฉี่ยวชนอะไรถ้าตัวเองทำเองอะไม่เป็นไร แต่ก็มันก็ไม่มีใครขับกับเราอยู่แล้วเราก็ขับมือเดียวอยู่แล้วเนาะ เฉี่ยวชนถอยตูดไปชนอะไรก็โอ้ชิวๆมันของภายนอก เราไม่เป็นไรก็ดีแล้ว วันนั้นก็ขับไปอยู่โรงพยาบาล มะเร็งไปชนตูดรถชาวบ้านเขาถอยไปชนรถชาวบ้านตุ้ม ตูดแหว่งไปหน่อยนึงแต่รถเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ดู ไปเลย <chuckles> มันติดนิสัยไงนี่มันติดนิสัยวันนั้นเห็นไหม ถอยไปชนเขามีการไปขายลังกระดาษเฉย <chuckles> ไม่ต้องไปซีเรียสปล่อยมันไปเป็นธรรมชาติเลย ถ้ามันมีเรื่องอะไรเข้ามาตอนนี้ก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติเลยไม่ต้องไปคิดมากหรอก มันจะเครียดไปเปล่าๆยายเมื่อก่อนก็เป็นคนซื่อบื้อนะทำงานกับคนนี่คนเอาเปรียบตลอดช่วงหลังๆยายเริ่มไม่ให้ใครเอาเปรียบยายแล้วมึงเอาเปรียบกูก็เอาเปรียบมึงอะไรเงี้ย ถ้าทำงานยายจะคิดอย่างเงี้ย เรายอมให้มันทำอะไรเรามันก็ทำเราตลอดเวลาอย่างเงี้ย ตกลงกินข้าวเสร็จหรือยังเนี่ยทำไมถึงมาคุยเรื่องนี้ได้